สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับช่อง SereeMusic Sound Light 2015 เราพามาชมมินิคอนเสิร์ตหมอลำเพชรลำเพลิน แนวหมอลำซิ่ง เต้ยส่งท้ายสุดมันกับ หมอลำมินิเพชรลำเพลิน กับพระเอกนางเอกประจำทีมงาน อาจจะลงช้าไปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ งานเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมา กับงานบวชที่บ้านโนนบุรี ตำบลสำโรงทาบ อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ เชิญชมได้เลยครับ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทางช่อง SereeMusic Sound Light 2015 ด้วยนะครับ
ยกสองสามยกสองสามเริ่มของสิ่งจากน้อยพอให้เอา ให้คนลืมนอน ได้มวนกันเท คือทาง ได้
ดีใจน้ำเด้อเย็บเตือเด้อ ผัวบ่ให้เขาเฮี้ยนพะนะ
เป็นอย่างจังหวะจังสันมันเป็นอย่างสิบ่ให้เขาเฮี้ยน
มาเกี่ยว
อย่าไปย่านภาษาผัวบ่เป็นพี่น้อง ภาษาผัวผัวมันเตะผัวผัวไปผัว
สวัสดีครับ
กุศลของข้าขอในการพบหวนทั้งขอให้ไปแดงผุนใส่บ้าผุนหัวใจทานศรัทธาคุณพลายน้ำสู่หัวใจทานวันนี้จงสุขีสุขีเธอจอมพระ ลูกของข้าเป็นพรทั่วโลกา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในโลกาขอให้มาคุ้มครองเยี่ยมน้องตรงขอเทพไทยเทวาเมื่อช่วยหนุนขอให้รวยร่ำรวยอย่างมั่นคงจะไปไหนใครๆก็นิยม ขอให้สมฤดีที่ตั้งใจอวยพรให้พรให้สถานพรผู้คนต่อคนสร้างวันนี้แต่งงานขอให้ท่านมีแต่ความสุขจงเทพาราตรีอย่าสู่นี้มา ไกล คิดสิ่งใดขอให้ได้สมใจนึก ขอให้เกิดผลบุญคืนสนอง สุขสดชื่นสมหวังดังใจปองรวยเงินทองมากล้นเหลือขนา ท่านทำบุญกุศลให้ลงส่ง สมประสงค์ทุกอย่างปรารถนาคิดสิ่งใดให้ได้สมอุราชั่วชีวาสุขล้นในโพธา สถานทาน ข้าผู้ทำทานแจกใจให้ได้เปิดใจละคนญาติพี่น้องผู้มาร่วมพร้อมกัน สุขทุกทานทุกท่านผู้มาห่วมในงานสันทุกลาผู้มาแล้ว สิซอยหมู พระ น้องเอ๋ย ขอบคุณกับคุณเจ้าภาพใหญ่ใจดีมากเลยนะคะ กินเงินจะได้เงินไหลน้องกินท้องไหลท้องไหลมาเลย ให้ถูกหวยด้วยลอตเตอรี่มีเงินล้านอันกระเป๋างวดสิมาสามโตตรงๆเด้อเจ้าภาพเด้อเร่ง ฮะ มาจากไหนเนาะบาดนี้เนาะ พวกนี้รอดให้ดูนะจะกินจังไหนบนนี้พวกมันสีเดียวหัวบอลสมอง
เป็นเบียร์หรือโซดาจะมาขาวขักขาวแน่แท้
กินในเพิ่งได้ประกันสถาน อะไรกันเป็นเยี่ยมเบาเบาหันเจ้ายาวซะก่อนค่ะ กดเลยกดเลย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ๊ย มาสั่งออกมามาตั้งห้างก๋วยเตี๋ยวแต่น้องมา ของมาเราจะให้ ขอรับก่อน แซ่บจะบอก ก็มาผมบอก ตัวพวกไปนั่นแหละมาเบิ่งกันมาผมบอก จินตนาการตาเนี่ยน่าจะตั้งวงสวยเร็วเร็วเร็วเอามาก่อนขอบคุณให้เรามาคนจะบาทเนี่ยเร็วมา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  ตาดีได้ตาร้ายเสียค่ะ ผู้สาวผู้บ่าวจากอำเภอเมืองศรีสุราษฎร์ชินกรแดงชินกรแดงส่งเสียงส่งเสียง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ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 เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อมาเด้อเด้อนางเด้อ
โอ้ เดาลูกเดาแรง ชินกรเด่นหัวหน้างานไหล หัวหน้างานไหลจะมาเสียงแหบ สุดยอดครับเสียงดีเวทีมาตรฐานเกียรติศักดิ์มิวสิก เรียกประสานเสียงดนตรีวันนี้สดิงติวการดนตรี พาพี่น้องมวลน้องสุรนนท์น้องดอยพี่ปูนิรันดร์เสียงทอง ทีมงานเพจนางเอกจากเพชรลำเพลิน น้องเต้อัคชัยเพชรลำเพลิน น้องนายปนัดดาเพชรลำเพลินน้องเล็กธนกิจเพชรลำเพลินพาพี่น้องมวลฝากศิลปินในวงใจพี่น้องนำสังคมเด้อ มวนกันต่อ เอาหานี่ในห้องหานี่สมัยนี้เนี่ยหานี่สมัยนี้เนี่ยสมัยนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้มาแต่นี่เอานี่เอานี่พออันนี้เอาไว้แต่เนี่ยแต่เนี่ยสมัยนี้ไม่ได้เราหักกันสิถึงจะห้องครบยอดแกถึงจะห้องครบยอดแกทุกประเทศเดินมาถึงทะเลไทยถึงมาสามาที่จะแพ้ถึงเมื่อไอ้วันบ้านก่อนตกอะไรตกเธอได้ละหักกันทั้งสิ้นกบตัวจะสัมผัสกบตัวจะสัมผัสทุกกันสมัยสุดเสน่ห์แต่ทุกลงแต่ละมันแต่ละด้วยเรียกพอเอามารวมกันกองกองเอามารวมกันกองกองกับของรักกันกองระวังของรักกันละกู อาสอนสอยพี่น้องฟังสอย เพิ่นว่านกแต่แต่บินของปลายไผ่นกแต่แต่นกแต่แต่บินของปลายไผ่ หน้าเวทีผู้ใดของไงขอเสียงของใหญ่หน่อยเด้
สอยสอยพี่น้องฟังสอย สอยสอยพี่น้องฟังสอย เปิดออกเห็นแต่หมอย
มันบ่ให้เมาล่าโมกมันบ่ให้เมาล่าโมกแต่เยาวชน
ข้าวโพดข้าวโพด
หอยข้าวโพด เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวกันสัมพันธ์รักกันสุขสันต์ทุกท่านรองรองรองใจภาษาตรงทุกทางก็ เชิ รวมพลังกันเอาไว้ให้ของเราเอาไว้ให้ของเราสามัคคีฮักไว้เป็นใจและมังงาทุกทางโกของสมปองทุกทางโกของสมปองช่วยกันประคองแผ่นดินและพระราชาศาสนาพระมหากษัตริย์ไทยขอให้จงรักภักดีขอให้จงรักภักดีสามัคคีจงรักภักดีภักดีทุกที่แห่งดินแดน แต่ฮักกันดีคนไทยฮักกันดีสิ่งใดเฮาบ่รบกันทุกไปเป็นตะบุญส่งใจฮักไทยไทยไว้อยู่สุดสะเกตเป็นแฟนและไม่แฟนกันเป็นแฟนและไม่แฟนกันฮักกันนะสัญญากันได้ฮักกันนะสัญญากันได้เดี๋ยวมาอย่าไปกันเด้อ กันเด้อไทย เกิดเป็นคนไทยบ้านหัวตำบลไหนคนไทยเหมือนกันฮักกันไว้ก็เดี๋ยวในไทย ยาสุพิษแหลกบางทีมงานประกอบไทยพี่น้อง พี่ปูค่ะก่อนสิลงในรอบนี้ขออนุญาตใส่ดีใส่เสียงสะก่อน เริ่มต้นจากผลงานเพลงหักเบาอีสานใต้หักเบาอีสานใต้ หักเบาอีสานใต้ค่ะต่อด้วยห่วงพี่ที่ภูเว จะไปส่งต่อให้ศิลปินหมอลำพระเอกเพชรลำเพลินมาพาพี่น้องบวชกันต่อค่ะสองผลงานเพลงค่ะ หากเบาบองอีสานใต้น้องนี่หากเบาบองอีสานใต้หากเบาบองอีสานใต้น้องนี่หากเบาบองอีสานใต้น้องหักหักจนเบิดใจน้องหักหักจนเบิดใจสิเฮ็ดจังได้จังสิได้เป็นแฟน ตัวน้องนี้คนนักแท้เห็นบ่าวกับแม่บ้องคนชายแดนตัวน้องนี้คนนักแท้ผู้บ่าวกับแม่บ้องคนชายแดนอยากได้ไอ้นี่มาควงแขนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนกับบ่าวชายแดนกับผู้ชาย บอกจ้าบอกจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีน้องนี่เขาสัญญาบอกจ้าบอกจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีจะพี่เขาว่าบอกอายเป็นแฟนกันเขาว่าบอกอายเป็นแฟนกันเขาว่าอยากอายเทวดาบารมี ใส่สารเป็นคนหักแท้เห็นบ่าวกับแม่ฮัก ส่วน สาวอีสานเป็นคนละแท้เห็นป่าพระแม่ฮักจนหมดสิ้นบอกภาษาน้ำไม้บ่เป็นบอกพระแม่น้ำไม้บ่เป็นส่วนน้องเล่นเพลงกันตึง สาวอีสานเป็นคนละพักถิ่นเห็นป่าสุรินทร์ที่นี่ละแสนปืนสาวอีสานเป็นคนละพักถิ่นเห็นป่าสุรินทร์ที่นี่น้องแสนปืน ดินแดนเพลงละกันตึงน้องไปสาวเห็นป่าดอกกันตึงกระจกเพื่อเป็นภาษาเขมร ต้องมนเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องมนของเขาแล้วนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆจ้องตาจะสาใจแท้จ้องตาจะเต้นจะตักแท้ผู้บ่าวพระแม่อีสานใต้ คนปักมวนขอเสียงดังๆหน่อยเด้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อันใดก่อน
เอามาห้องคักห้องแน่แท้
เอาเลยเดเอาเลย
ว่าเป็นออก
ให้ขี้ย้อนไปเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ต้องมนเขาแล้วนี่ระดนของดีของเขาแน่ๆต้องมนของเขาแล้วนี่ระดนของดีของเขาแน่ๆจ้องตายายสาที่ใจแท้จ้องตาจะเด่นถึงรักแท้ผู้บ่าวพระแม่อีสานใต้ หัวหมอลำนี้ดี เอามา ขอบคุณค่ะ พวกพี่ที่ภูเบศอีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะจะไปส่งต่อที่งานพระเอกนางเอกลำดับต่อไปค่ะ พี่มังไว้ใส่ไว้ยกไว้ใส่ไว้แล้ว ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหน รู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วงหลายปีที่พี่ไปเสี่ยงดู อยู่เมืองหลวงภูเวประเทศไทยรอบปีแล้วพี่ไม่มีข่าวจะกลับบ้านเราเลยน่าสงสัยคนรอนี่หนอเป็นห่วงใย ทำไมเงียบหายไปกับโลก ส่งไปนาน ไปนานพักมาแต่ปีก่อนมาก็เที่ยอด ที่ยอดขึ้นบ้านยันไทยหรือว่าอายถูกไปแห้งสงครามทำให้จบชีวิต สังเวียนน้อยน้อยใจ หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนา ข้าวปานกินไม่บกเลย ไปอยู่คูเว มีเหตุอะไรพี่เอ๋ยไม่กลับมาเดิน ลงเอ๋ยกับใครหรือยัง ยกยกยก ที่ต่อต่าง ต่อต่างไปอย่างน้อยนะพ้น มันก็แม่เท่เท่ เท่เท่คนเดียวแม่น้องไปโต๊ะห่างอยู่บ้านทางไหนไอ้ไปเป็นเฉลย แห่งสงครามน้องเข้าแล้ว ใส่ดีเท่ไหนก่อน
บ่าวลูกติด
หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนา ข้าวปานกินไม่บกเลย ไปอยู่ผู้เว มีเหตุอะไรพี่เอ๋ยเด้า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 ไม่กลับมาเลยน้องเอ๋ยกับใครเรีย พี่ต่อต่าง ต่อต่างไปอย่างน้อยจะมาแปรมาคือแปรเท่เท่ เท่เท่คนแย่แม่น้ำไปโต๊ะห่างอยู่บ้านทางใดไอ้ไปเป็นเชย แห่งสงคราม น้องเอาแล้ว ไอ้ปูนะคะใส่หนีพี่น้องสะก่อน
ผู้บ่าวลูกติดครับจากน้องสาวคนสวยเป็นเจ้าของรางวัลกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมพอกับน้องๆนะครับจากเพชรลำเพลินเพชรลำเพลินอีกเทื่อนึงเดี๋ยวจะพูด